ผู้มีบุญทุกคน
ว่ากันว่าความรักเนี่ย เป็นความรักระหว่างสามีภรรยา ความรักระหว่างพ่อแม่กับลูก ความรักระหว่างพี่กับน้อง เป็นเรื่องที่อลังการเป็นที่สุด มันมีความรักชนิดหนึ่ง แม่กับลูกพี่กับน้อง เห็นคาใดก็มีความสุข คุณแม่อังคณาศรีวรรณวัฒน์ คุณชัยวัฒน์ศรีวรรณวัฒน์ คุณภาวิชยาศรีวรรณวัฒน์สามคนแม่ลูก รักและห่วงใยกันซึ่งกันและกัน จะทำอะไรต้องไปกราบแม่เสมอ ห่วงดูแม่ กินข้าวเป็นยังไงอร่อยไหม ถามซะก่อนกินเป็นยังไงอร่อยหรือเปล่า ผลไม้เป็นยังไง ขนมเป็นยังไง ลักษณะร่างกายไม่ต้องไปหาหมอไหมดูแลหมอไหม ถามคนที่ดูแลเสมอเสมอ คุณชัยวัฒน์ศรีวรรณวัฒน์ คุณภาวิทยาศรีวรรณวัฒน์ ถึงวันศุกร์ต้องไปแล้วไปอยู่กับแม่ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ก็กลับ ทำอย่างนี้ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ อยู่กับแม่4 วัน ทำงานส่วนตัว3 วัน ใช้เงินบริหารในการทำงาน ทำอย่างนี้เสมอ เขาเรียกว่าบริหารเอาเงินต่อเงิน เอาสมองในการบริหารจัดการดังกล่าว ใช้คนใช้เงินทำงาน ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างสม่ำเสมอ แม่ก็ปลาบปลื้มใจถึงเวลาลูกขับรถแล้ว ดิ่งตรงจากกรุงเทพมหานคร ไปถึงนู่น เขาใหญ่ปากช่องนู้นไปถึงเขาใหญ่นู้น อยากให้แม่ได้อากาศดีๆ อยากให้แม่ได้โอโซน พอลมมาก็โอ้เย็น เวลาหน้าร้อนก็ไม่ร้อน เวลาหน้าหนาวก็เย็นเย็น เวลาหน้าฝนก็มีไอฝน บางคราก็มี บางคราก็มี ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ แม้กระทั่ง ไอ้ด้วนงาเดียวก็ยังมาหาคุณป้าอังคณา อยู่ในป่าเขาใหญ่โน่น พอถึงเวลาก็แอบมาหา ถึงเวลาก็แอบมากินกล้วย ถึงมาเวลาก็แอบมากินของที่เขาวางไว้ ริม ริมรั้วเอาวางไว้ให้ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยก็ดี ไม่ว่าจะเป็นของต่างๆอ้อยก็ดีวางไว้ให้ เป็นที่มาของความรักมายืนทำตาปิ๊บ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 อ้าวกินแล้วก็เข้าป่าไปดังกล่าว เมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาเสวิตายภาวิตายผู้ ทำให้เป็นเมตตาที่มีความนี้เป็นประจำก็จะมีความสุข และก็ คุณป้า อังกุณาคุณป้าสุมาลีก็ตาม ไปสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมนั้นสวยงามงดงามเสมอ มีคนไปปฏิบัติธรรมเสมอ นั่งสมาธิทำใจใสๆทุกอย่าง perfect หมด ไม่ว่าจะเป็นที่พักพระอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่พักผู้ปฏิบัติธรรม ไม่ว่าจะเป็นห้องอาหารไม่ว่าจะเป็นสถานที่ทำน้ำปานะงดงามไปหมดสบาย ถามว่าเกิดจากอะไรเกิดจากบุญ บุญที่ตั้งใจทำและทำสำเร็จดังกล่าว จึงเป็นที่มาของความน่าชื่นชมดังกล่าว ขอบุญดังกล่าวที่ คุณภาวิทยาศรีวรรณวัฒน์ น้ำดื่ม ออลล่า และอีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ซึ่งมีผลอันงอกงามไพบูลย์ แก่มวลคณะสงฆ์ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือใจใส ใจสบาย เป็นที่มาของสมบัติใหญ่ ขอพี่กล้วย ภาวิทยาศรีวรรณวัฒน์หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไม่เจอคนภัยไม่เจอคนพาลบริหารงานก็ประสบความสำเร็จดังกล่าว สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังขอให้รวยตลอดกาลนะ